ความละเอียดไฟล์ที่สูงที่สุดเท่าที่ Leica จะให้ได้ ถ้าเกิดต้องการ auto focus ที่ดีที่สุดของ Leica เนี่ยตัวนี้ก็คือถือว่าที่สุดแล้วนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Leica SL3 นะครับ ก่อนที่ผมจะมาเริ่มรีวิวนะครับขอบอกก่อนว่าทำไมผมถึงเลือก SL3 แทนที่เป็น SL3S ทั้งที่ตัวนี้เนี่ยออกมาแล้ว 1 ปีนะครับ อย่างแรกเลยครับก็คือตัวนี้เนี่ยได้เซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าคือ 60 ล้านพิกเซล SL3S เนี่ยอยู่ที่ 24 ล้าน แล้วก็ระบบโฟกัสเนี่ยลองดูแล้วเนี่ยการโฟกัสเนี่ยมันพอๆกัน แต่ว่าตัว SL3S เนี่ยจะเน้นไปทางวิดีโอแล้วก็ burst mode ที่เยอะกว่า เน้นไปการ capture แล้วก็ read out speed ที่ไวกว่าตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้พิกเซลที่เยอะกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเลยเลือกตัวนี้แทนนะครับผมแล้วก็ผ่านมา 1 ปีแล้วเนี่ยราคาตัวนี้เนี่ยมันต่ำลงมาพอสมควรเลย ผมก็เลยเลือกตัวที่เป็น SL3 โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล้องเนี้ยมันถูกแกะมาแล้วรอบนึงเพื่อเอาไป test แล้วก็ไปถ่ายมาแล้ว อันนี้เนี่ยผมจะมา unbox ให้ดูอีกรอบนึงเพราะว่าเวลาซื้อกล้องเนี่ยโดยเฉพาะกล้อง Leica เนี่ยบางคนก็อยากรู้เนาะว่าความรู้สึกในการ unbox เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับข้างนอกนะก็จะเป็นกล่องกระดาษคุณภาพเนี่ยค่อนข้างดีเลย เวลาที่เราซื้อกล้องพวกนี้เนี่ยไอ้พวกกล่องเนี่ยต้องเก็บไว้ครบทุกชิ้นนะผมโดยเฉพาะกล้อง Leica นะเวลากล่องนอกกล่องในหรือว่าชิ้นในอยู่ไม่ครบเนี่ยบางทีราคามันจะตกไปค่อนข้างเยอะเลยบางทีพันสองพันนะเพราะฉะนั้นเราก็มาแกะกันเลย แกะข้างนอกออกมาครับก็จะเจอนี่ SL3 ตรงนี้จุดแดง Leica ด้านบนนะครับมาแกะกันต่อนะครับดึงอันนี้ออกครับกล่องข้างในครับเป็นสีดำอย่างนี้โลโก้ Leica เล็กๆตรงกลางนะครับมาดึงออกครับวื้อเป็นสุญญากาศนะครับผมแล้วก็ด้านในนะครับก็จะเจอ Leica SL3 ของเราอยู่ตรงนี้โอเคครับหน้าตาดูดีเลยครับตอนนี้ผมเอามาใส่เพิ่มนะครับแต่ว่าเขาจะมีสายคล้องกล้องมาให้อยู่ด้านในนะครับก็ดึงอันนี้ออกได้ครับแล้วก็จะมีอันนี้ครับผมเป็น Leica นะครับผมแล้วก็ไอแผ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดดูข้างในนะครับเราก็จะมีเป็นลายเซ็นนะครับผมก็ต้องบอกว่า product ของ Leica เนี่ยค่อนข้างพิเศษนะเขาจะให้ความใส่ใจในการผลิตแล้วก็การประกอบค่อนข้างมากนะครับโอเคแล้วก็ในนี้นะก็จะเป็นพวกคู่มือใบประกันต่างๆนะครับผมแล้วก็ข้างในครับผมก็จะมีกล่องอีก2กล่องดึงออกมาแบบนี้อย่างนี้เลยข้างในก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นสายคล้องกล้องของ Leica นะครับซึ่งผมก็จะไม่แกะออกมาเพราะว่าผมใช้สายคล้องกล้องอย่างอื่นมาใช้นะอันนี้ผมก็จะเก็บไว้ให้อยู่ในสภาพดีๆของมันกล่องต่อมานะครับก็คือสาย Type C นะครับแกะออกมาก่อนก็สายเขาเนี่ยจะบอกว่าเป็นสายถักนะค่อนข้างหนาเลยแล้วก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยแล้วก็นี้ Leica แล้วผมเขียนอยู่ที่สายของเขาด้วยเช่นกันนะความรู้สึกเนี่ยต้องบอกว่ามันจะรู้สึกดีกว่าแบรนด์ทั่วๆไปนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเขาค่อนข้างละเมียดนะแล้วก็ให้ความใส่ใจทุกอย่างเป็นพิเศษมากๆเท่านี้เลยครับผมก็จะได้ body มาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการจับถือแล้วก็หน้าตาของมันกันต่อนะครับอย่างแรกครับผมนี่ Leica เท่ๆอย่างนี้ตัว SL3 กับตัว SL3S ต่างกันหน่อยนะครับจริงๆตัว SL3 กับ SL3S เนี่ย body เนี่ยคือเหมือนกันเลยทุกประการเพราะว่าใช้ body เดียวกันนะแต่ว่าตัว SL3 เนี่ยจะมีอันนี้ครับผมก็คือจะมีตัวโลโก้ Leica ที่เป็นสีขาวอยู่ด้านบนนะผมแต่ว่าตัว Leica SL3S เนี่ยโลโก้ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ paint สีขาวจะเป็นสีดำก็คือจะได้ความเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับ SL3 เนี่ยความเป็น Leica เนี่ยค่อนข้างตะโกนพอสมควรแล้วผมว่าไอ้ฟอนต์ตรงนี้เนี่ยใหญ่มากก็คือใหญ่แทบจะเต็มไอ้ กะโหลกของเขาเลยนะครับที่เรามาดูเรื่องปุ่มกับเรื่องจอเรื่องการอัปเดตที่มันมากขึ้นกว่า SL2 กับ SL2S กันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยที่ทุกคนจะเห็นในตัวนี้ก็คือตัวจอเนี่ยมันสามารถทิวได้แล้ว สามารถทิวขึ้นอย่างนี้ได้ แล้วก็สามารถดึงออกมาจากตัว body ได้ทำให้เวลาที่เรามองลงไปจากด้านบนเนี่ยตัวจอเนี่ยครับผมมันไม่ถูกไอช่องมองภาพเนี่ยบังแล้วนะครับก็คือมันสามารถปรับทิวขึ้นทิวลง แต่ยังไม่สามารถปรับไปด้านข้าง หรือว่า flip ออกมาแล้วก็หมุนเซลฟี่ได้ อันนั้นจะยังไม่มีซึ่งจอเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันแข็งแรงมากๆ คือมันสามารถหยิบออกมาโดยดึงแค่จอเนี้ยโดยความรู้สึกเนี่ยคือมันแน่นมากๆนะผมข้อเสียของมันก็คือมันต้องใช้ความพยายามในการดึงไปหน่อยมันไม่สามารถเอานิ้วเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวดึงออกมาอย่างนี้ได้ มันต้องมีความตั้งใจในการดึงออกมาครับอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่านิ้วเกี่ยวขึ้นมาอย่างเงี้ยจะทำได้ยากหน่อยนะครับโอเค ต่อมานะผมที่มีเพิ่มขึ้นมาที่เห็นได้ชัดเลยก็คือปุ่ม dial ด้านซ้ายครับผมซึ่งตัวรุ่นเก่ากว่านั้นไม่มีนะ SL2 SL2S ไม่มี ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งเป็นปรับ ISO หรือว่าสามารถ custom เป็นค่าอื่นได้ด้วยเช่นกันนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใน SL2 SL2S เนี่ยไม่มี จะมีใน SL3 แล้วก็ SL3S เท่านั้นนะครับแล้วก็ปุ่มนี้ครับผมคือปุ่ม power switch นะครับผมซึ่งหลายๆคน complain นะเพราะว่ามันค่อนข้างเหมือนปุ่มเปิดปิดเคสคอมมันไม่ใช่ปุ่มที่แบบว่าเปิดปิดแบบ on off งั้นได้ มันต้องกดค้างเพื่อเปิดแล้วก็กดค้างเพื่อปิดนะครับผมหรือว่าสามารถกดทีเดียวเพื่อ sleep ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ปุ่มเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมในกล้อง Leica แล้วก็ Hasselblad นะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคือมันจะเปลี่ยนเป็นปุ่มแบบนี้ทั้งหมดนะครับเป็นปุ่มที่ต้องกดเพื่อเปิดแล้วก็กดเพื่อปิดมันไม่สามารถสวิตช์ปิดเปิดแบบ on off แบบซ้ายขวาได้นะครับต้องกดอย่างนี้นะแล้วก็เนื่องจากจอเนี่ยมันเป็นจอที่สามารถทิวขึ้นได้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นปุ่มเขาเลยย้ายมาเป็นปุ่มฝั่งขวาทั้งหมดนะครับผมทำให้เราสามารถ control กล้องเนี่ยได้ด้วยมือเดียวครับผมทุกปุ่มเนี่ยมันอยู่ที่นิ้วโป้งของเราได้หมดเลย ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วเราต้องใช้ 2 มือในการ operate กล้องนะครับทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถ operate ด้วยมือเดียวได้ง่ายขึ้นนะครับผมยกเว้นปุ่ม ISO เนี่ยที่มาอยู่ฝั่งซ้าย ซึ่งแน่นอนครับเราสามารถไม่ใช้ปุ่มนั้นก็ได้ใช้ปุ่มอื่นเป็น ISO แทนก็ได้นะครับผมหรือว่าเราสามารถ custom ให้ dial ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นการ setting ค่าชดเชยแสงหรือเป็นค่าอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับปุ่มด้านขวานะครับผมก็จะมีปุ่ม play FN แล้วก็เมนูนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนิ้วโป้งเนี่ยก็จะมี dial 1อันนะครับแล้วก็มีจอยสติ๊กให้ด้วย ซึ่งผมชอบมากจอยสติ๊กตัวนี้ก็คือมันกดแล้วมันนุ่มมือแล้วก็ control ค่อนข้างง่ายมากๆมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มที่อยู่ข้างๆจอยสติ๊กเราสามารถ custom มันได้ทั้งหมดนะครับที่มาดูด้านบนบ้างครับผมด้านบนนะครับก็จะมี dial ด้านขวานะครับผมแล้วก็ dial ด้านซ้ายที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม custom ให้อีก 2 ปุ่มนะครับผมซึ่งเราสามารถตั้ง custom ได้นะครับแล้วก็จอแสดงผลด้านบนนะครับด้านหน้าที่ชอบมากๆก็คือตัวนี้ครับผมเป็นปุ่ม control 2ปุ่มนะครับผมซึ่งเราสามารถใช้นิ้วกลางเนี่ยอย่างเงี้ยกึบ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 เงี้ยอาจจะเป็นการตั้งฟังก์ชันในการ burst mode หรือว่าตั้งเป็นซูมเข้าเพื่อโฟกัสก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเค ต่อมามาดูที่ viewfinder กันบ้างตัวนี้ครับผมก็คือเป็นแหวนสำหรับปรับค่าสายตา ซึ่งต้องบอกว่ามันใหญ่มากใหญ่แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆบางค่ายเนี่ยจะให้มาเป็น knob เล็กๆด้านข้างนะครับผมแล้วก็ต้องเนี่ยแล้วก็นิดๆๆแต่ว่านี้คือเราสามารถปรับได้ ง่ายๆเลยนะครับ มาดูด้านขวากันอีกช่องเปิดใส่ SD card สามารถใส่เป็น CF Express Type B นะผมแล้วก็ SD card ซึ่งก็ดีแล้วนะผมเผื่อว่าใครไม่อยากจ่ายแพงซื้อ CF Express ก็สามารถใช้ SD card ธรรมดาได้เช่นกันนะครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ การถอดแบตเตอรี่ของเขานะก็คือดึงสักตรงนี้ปุ๊บแตะหนึ่งทีแล้วแบตก็จะเด้งออกมาอย่างนี้ครับผม โดยที่ไม่ต้องเปิดปิดฝาแบตให้วุ่นวายนะก็คือกดตรงนี้แล้วก็เด้งออกมาอย่างนี้ไอ้จุดแดงนี้ผมเอามาติดเองนะก็คือผมมีแบตเตอรี่ที่เป็นทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่เพราะฉะนั้นผมก็ติดจุดแดงไว้สำหรับตัวรุ่นใหม่นะครับต้องบอกก่อนว่าตัว Leica แบตเตอรี่เขาเนี่ยก็คือของ SL3 และ SL3S เนี่ยอัปเดตขึ้นมาแล้วผมทำให้เก็บประจุได้เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องการถ่ายภาพได้กี่ภาพหรือว่าสเปคอื่นๆเนี่ยผมขอพูดในส่วนของเรื่องที่เป็นสเปคแล้วกันนะครับแล้วก็ด้านหน้านะผมก็คือจะมีปุ่ม release lens ตรงนี้นะผมฝาหน้า Leica อย่างนี้โอเค อีกด้านหนึ่งเกือบลืมพูดฝั่งนี้นะผมก็คือจะเป็นยางครับผมแกะออกมาก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังแล้วก็ไมโครโฟน Full Size HDMI อยู่ด้านล่างต่อกันมาเลย อีกช่องหนึ่งสำหรับUSB Type C สำหรับใครที่ถ่าย Capture เข้าโปรแกรม Capture One หรือ Lightroom เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดด้านข้างออกมาทั้งหมดแล้วก็เสียบนะ เราสามารถเปิดมาแค่Type C ตรงนี้เพื่อเสียบสายสำหรับ Tethering หรือว่าชาร์จกล้องตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็อันนี้ถือว่าโอเคครับผมออกแบบดีก็คือประตูด้านบนสำหรับวิดีโอ ประตูด้านล่างสำหรับชาร์จกล้องหรือถ่าย Tethter เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเปิดออกมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ยางของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าแน่นหนามากๆนะ Weather Seal ของเขาเนี่ยดีมากๆนะผมเพราะว่าได้ IP54 เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดต่อเรื่องสเปคนะ ทีนี้มาดูสเปคของเจ้ากล้อง Leica SL3 ตัวนี้กันบ้างนะผม อย่างแรกเลยก็คือมันได้เซนเซอร์นะผมเป็น CMOS ขนาด 60 ล้านพิกเซลก็คือได้ความละเอียดเนี่ยที่สูงสุดของ Leica ตอนนี้เลยก็คือเป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน M11 แล้วก็ Q3 นะครับ และยังได้ชิปประมวลผลเป็น Maestro 4 ก็คือตัวใหม่ล่าสุดของเขา ระบบโฟกัสเนี่ยตัวนี้ถูกพัฒนาแล้วก็คือเป็นระบบที่ดีที่สุดของ Leica นะตอนนี้ก็คือเป็น Hybrid Phase and Contrast Detection นะผมต้องพูดเลยว่าระบบโฟกัสเนี่ยจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับ Lumix มากๆเลยเหมือนกันนะครับส่วน ISO นะผมสำหรับกล้องตัวนี้สามารถปรับได้ต่ำสุดที่ 50 แล้วก็สูงสุดไปถึง 100,000 ISO เลยนะครับ และกล้องตัวนี้ยังสามารถรองรับวิดีโอแบบ 8K 30 เฟรม per sec นะผม แล้วก็ 4K 60 เฟรม per sec นะผม แล้วก็ Full HD ที่ 120 เฟรม per sec ทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถถ่ายที่ bitrate ได้ที่ 10 บิตเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเวลาถ่ายที่ 8K กับ 4K เนี่ยมันจะมี crop อยู่หน่อยหนึ่งครับ แต่ว่า crop ไม่เยอะนะ crop ที่ 1.17 แล้วก็ 1.24 ประมาณนี้ crop แค่นิดเดียวนะผมที่มาดูเรื่องการถ่ายภาพนิ่งกันต่อนะผมก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายภาพที่ speed สูงสุดได้ที่ 1 ต่อ 8,000 speed sync ของแฟลชเนี่ยจะต่ำกว่าตัว SL2 แล้วก็ SL2S อยู่ ก็คือ SL2 และ SL2S เนี่ย Better Sync Flash เนี่ยจะอยู่ที่ 1 ต่อ 250 แต่ว่าตัว SL3 กับ SL3S เนี่ยการ sync flash เนี่ยจะทำได้แค่ที่ 1 ต่อ 200 เท่านั้น แล้วก็ระบบกันสั่นน่ะตัวเนี้ยจะอยู่ที่ 5 stop แต่ตัวเก่า SL2 และ SL2S เนี่ยจะอยู่ที่ 5.5 stop ตัวนี้ลดลงมาครึ่ง stop ก็ไม่ค่อยมีผลแต่ว่าในตัวเลขเนี่ยมันหายไป 0.5 stop นะครับ ทีนี้เรามาดูที่จอภาพกันบ้างก็คือตัวกล้อง Leica SL3 เนี่ยจะมีจออยู่ 2 จอก็คือจอด้านหลังเนี่ยที่มีขนาด 3.2 นิ้ว มีความละเอียดอยู่ที่ 2.3 ล้าน dot และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีจอด้านบนนะผมขนาด 1.2 นิ้วสำหรับ display ข้อมูลคร่าวๆของกล้องนะครับผมแล้วก็ที่ Viewfinder ผมมีความละเอียดอยู่ที่ 5.67 ล้าน dot ต้องบอกเลยว่าเวลาส่องเข้าไปดูเนี่ยคือความคมชัดนี่มันสุดยอดจริงๆสำหรับ Viewfinder ตัวนี้นะครับผมแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยที่ Viewfinder เนี่ยสังเกตนะครับมันจะมีช่องปรับค่าสายตาเนี่ยที่ผมชอบมากๆเลยก็คือมันใหญ่แล้วก็ตรงนี้นะครับปรับง่ายมากๆนะครับผมตรงนี้แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยที่ตัว Viewfinder ยังสามารถปรับ Frame Rate Display เนี่ยได้ที่ 60 fps แล้วก็ 120 fps ด้วยเช่นกันแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย 60 ก็เหลือๆแล้วครับสำหรับระบบโฟกัสก็คือในกล้องตัวนี้เนี่ยให้มาเป็น Phase and Contrast Detection ทำงานร่วมกันนะแล้วก็ในโหมดโฟกัสเนี่ยเราก็สามารถปรับเรื่องโหมดได้หลายโหมดไม่ว่าจะเป็น Spot Single Spot เป็นโซนเป็น Tracking นะผม Tracking ที่ให้กล่องมันตาม subject ของเราไปหรือว่าจะเป็น Eye Face Detect ก็ได้นะผมแล้วก็ในกล้อง Leica SL3 เนี่ยยังมี Animal Detection มาให้ด้วยแต่ว่ายังไม่มีพวกเครื่องบินรถแข่งอะไรเงี้ยยังไม่มีแล้วก็ในนี้เนี่ยมันยังมีตัวที่เป็น IAF หรือว่า Intelligent Auto Focus มาให้ด้วยเช่นกันผมรู้สึกว่า IAF เนี่ยกับ AFC เนี่ยทำงานคล้ายๆกันแต่ว่าตัว IAF รู้สึกมันจะเดาหน้าให้เราได้ตรงใจเรามากกว่าผมรู้สึกว่ามันจะหนักกลางนิดนึงหรือมันจะเลือก subject ที่เคลื่อนไหวเร็วๆโฟกัสตรงนั้นได้แม่นยำกว่าตัวที่เป็น AFC นะครับสำหรับกล้อง Leica SL3 คือได้แบตเตอรี่เป็นตัวใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาเหมือนตัวเก่าเลยก็คือเป็น BPCL6 ตัวเก่าเนี่ยเป็น BPCL4 ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น 6 นะผมก็คือมีความจุแบตที่เยอะขึ้นนะครับ โดยที่ Leica เนี่ยเคลมไว้ว่า 1 แบตเตอรี่เนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ 1,350 ภาพต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ก้อน ทีนี้ก็คือเวลาถ่ายจริงอ่ะมันไม่ถึงหรอก มันอาจจะอยู่ที่ประมาณ 8-900 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัว Leica เนี่ยสังเกตนะครับผมเวลาที่เราเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ยก็คือเราสามารถกด sleep ได้อย่างนี้นะครับ โดยที่มันไม่ได้การปิดกล้องจริงๆนะ เวลาเราเปิดขึ้นมาก็คือกดปุ๊บมันก็จะเปิดมาด้วยความรวดเร็วนะก็คือเร็วกว่าการกดเปิดทั่วๆไป ซึ่งการ sleep อย่างเงี้ยก็คือต้องบอกเลยว่ามันแทบไม่กินแบตเพราะฉะนั้นก็คือเราไม่จำเป็นต้องเปิดกล้องทิ้งไว้เพื่อรอถ่ายก็ได้เราสามารถกด sleep แล้วก็ขึ้นมาไวๆแล้วก็ถ่ายต่อได้นะการทำอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถประหยัดแบตได้เยอะขึ้นเยอะกว่าการเปิดกล้องทิ้งไว้เพื่อรอที่เราจะถ่ายนะครับก็จะทำให้เราสามารถใช้แบตเตอรี่ได้ยาวนานขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแบตของ Leica เนี่ยก็ถือว่าถ่ายภาพได้น้อยกว่าค่ายอื่นอยู่ดีนะผมเพราะฉะนั้นเอาไปถ่าย1วันเนี่ยก็อาจจะต้องมีแบตสำรองเนี่ยอย่างน้อย 1-2 ก้อนก็คือใน body 1ก้อนแล้วก็อีก2ก้อนสำรองไว้นะครับถึงจะเพียงพอต่อการถ่ายอะไรหนักๆ1วันนะครับต่อมาก็คือเรื่อง interface ของกล้องเขานะครับทีนี้ก็คือ interface ของกล้องเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาอัปเดตใหม่แล้วก็มันใช้งานง่ายมันดูดีแล้วมันก็ดูมินิมอลไปพร้อมๆกันนะครับผมอย่างสมมติเราเข้าไปตัวเมนูนี้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกเรียงไว้แบบสวยงามปัดซ้ายปัดขวาก็คือได้ภาพนิ่งกับวิดีโออย่างนี้ได้เลยสมมติเราอยู่ภาพนิ่งอยู่นะครับผมเห็นไหมกดเข้าไปเนี่ยตรงเส้นใต้ตรงอะไรเงี้ยตรงไฮไลท์จะเป็นสีแดงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมดที่เป็นโหมดวิดีโอนะผมกดเข้าเมนูไปเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเหลืองแทนทำให้เรารู้ได้เลยว่าที่เรากำลังปรับอยู่เนี่ยมันอยู่ในโหมดภาพนิ่งหรือว่าโหมดวิดีโอนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเพิ่งเคยเห็นอย่างนี้แหละในกล้องตัว Leica SL3 นะครับจริงๆแล้ว SL3 SL3S ก็คือจะมีอย่างนี้เหมือนกันนะครับทีนี้ต่อมาครับผมในการถ่ายภาพนะอย่างนี้เห็นไหมจะมี interface รอบๆผมไอคอนรอบๆเนี้ยถ้าเกิดเรากลับด้านจากแนวตั้งเป็นแนวนอนเห็นไหมทุกอย่างมันก็กลับหัวตามหมดเลยนะครับผมรวมถึงถ้าเกิดเราถ่ายอยู่เราไม่รู้จะเข้าเมนูไปปรับตรงไหนยังไงก็คือเราสามารถเอานิ้วจิ้มครับผมทุกไอคอนตรงนี้ครับสามารถจิ้มค้างไว้ครับแล้วก็สามารถปรับได้หมดเลยแต่ผมจิ้มไม่โดนเอาใหม่ ปุ๊บอย่างนี้เป็นตั้งเวลาใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไปอย่างอื่นเนี่ยทุกไอคอนด้านบนนะผมมันสามารถกดครับแล้วก็เข้า ไปปรับข้างในได้เลยนะผมโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่ตัวเมนูด้วยซ้ำนะครับแน่นอนครับปุ่ม custom ของเขาเนี่ยที่มีให้เยอะอยู่แล้ว แล้วก็ตัวไอคอนทั้งหมดบนหน้าจอเนี่ยเราสามารถแตะเพื่อปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้หมดเลย ตัวเมนูเนี่ยเราแทบไม่ได้เข้าไปใช้งานเลยก็พูดได้นะครับที่เรามาดูเรื่องการถ่ายรัวของกล้องตัวนี้กันบ้างที่ในการถ่ายรัวหรือ burst mode เนี่ยของกล้องตัวนี้เนี่ยก็คือมันเป็นกล้องที่มีความละเอียด 60 ล้านพิกเซลนะเพราะฉะนั้นมันจะทำได้ไม่ไวเท่าพวก SL3S หรือว่า SL2S นะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ย burst mode ถ่ายรัวเนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดก็คือ 4 เฟรม per sec โดยที่ยังได้ไฟล์ความละเอียดสูงสุด แล้วก็ยังได้ AF อยู่นะก็คือได้ 14 บิต แล้วก็ auto focus อยู่นะถ้าเกิดไปที่ 5 เฟรม per sec เนี่ยเราก็จะยังมี auto focus อยู่นะที่ 5 เฟรม per sec แต่ว่าไฟล์ของเราเนี่ยจะเหลือเป็น 12 บิตแล้วก็คือความละเอียดของสีเนี่ยจะได้ไม่เท่ากับ 4 เฟรม per sec เพราะฉะนั้นความไวสูงสุดที่ยังได้ไฟล์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ 4 เฟรม per sec ถ้าเกิดเราสูงกว่า 4 เฟรม per sec ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นไป 5 เฟรม per sec เนี่ยเราก็จะเสีย 14 บิตไปจะเหลือแค่ 12 บิตแทนนะครับผมถ้าเกิดเราไปที่ 6 เฟรม per sec เนี่ยเราก็จะได้ 14 บิต แต่ว่าเสีย auto focus อะไรอย่างนี้ สูงสุดแล้วเนี่ยไวสุดนะครับก็คือจะได้ที่ 15 เฟรม per sec นะครับผมซึ่ง 15 เฟรม per sec เนี่ยก็คือเราเสีย auto focus ด้วยแล้วก็เสีย 14 บิตด้วยจะไม่ได้ 14 บิตจะได้แค่ 12 บิตนะครับผมเพราะถ้าเกิดต้องการไฟล์ความละเอียดสูงสุด แล้วก็ยังได้ auto focus อยู่จะทำสูงสุดได้แค่ 4 เฟรม per sec นะผมแต่คำถามว่าในบางกรณีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ 14 บิตก็ได้ เราอาจจะลดเหลือ 12 บิตแล้วก็ได้ 5 เฟรม per sec หรือบางทีเราต้องการถ่ายรัวถ่าย moment แต่ว่าแบบไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวอะไรมาก เราก็ใช้ 15 เฟรม per sec ได้ด้วยเช่นกันโดยที่เสีย auto focus ไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องเลือกใช้ดีๆนะแต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนก็คือ 4 เฟรม per sec นะครับสำหรับ storage ของกล้องตัวนี้คือเราสามารถใส่ memory card ได้ 2 ช่องนะครับผม ก็คือช่องหนึ่งเป็น CF Express Type B แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยเป็น UHF card หรือว่า SD card เนี่ยก็คือสามารถใส่ไปได้เลย 2 ช่องไม่เหมือนกันนะผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครซื้อเมมมาใช้ก็ต้องเลือกช่องใส่ดีๆ บางคนชอบให้ทั้ง 2 ช่องเนี่ยเป็นการ์ดแบบเดียวกัน เพื่อให้การ read out หรือว่าการเขียนภาพเนี่ยความไวเท่ากันทั้ง 2 ช่องในกรณีที่เราต้องการให้มันเป็น backup การที่มี 2 ช่องความเร็วเท่ากันเนี่ยถือว่าดี แต่ในบางกรณีแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่ชอบเพราะบางคนมีการ์ดถูกการ์ดแพงอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยถ้าเกิดว่าซื้อการ์ดแพงไม่ได้ก็ซื้อการ์ดถูกมาใส่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยไม่เป็นไรครับ2ช่องไม่เหมือนกันก็โอเคอยู่นะครับโอเค ส่วน buffer ของกล้องตัวนี้นะมีอยู่ที่8 กิกนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 60 ล้านพิกเซลเวลาที่เราถ่ายรัวเนี่ยการที่มี buffer เยอะๆถึง8กิกเนี่ยทำให้เราสามารถถ่ายรัวได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับกล้องตัวนี้นะผมน้ำหนักนะโดยที่ไม่รวมแบตเตอรี่ไม่รวมอะไรต่างๆเนี่ยเฉพาะ body อย่างเดียวเนี่ยก็อยู่ที่ 769.7 กรัมนะครับก็ไม่ถึงกิโลน้ำหนักก็คือถือว่ากลางๆจับถือกำลังดีครับผมแน่นมือดีสำหรับกล้องตัวนี้นะผมได้ IP rating อยู่ที่ 54 นะผมซึ่งถือว่าสูงมากๆสำหรับกล้องใช้งานทั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ก็คือมาดูก่อนก็คือ 5 มาจากอะไร 4 มาจากอะไรก็คือเลข 5 นะผมก็คือเรื่องฝุ่นนั่นเองทีนี้เรื่องฝุ่นเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 6 ระดับนะผมซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ระดับ 5 เลยก็คือระดับที่เกือบจะสูงที่สุดแล้วนะครับส่วน 4 เนี่ยต้องบอกว่า 4 เนี่ยมันสามารถทนน้ำได้ระดับหนึ่งก็คือน้ำสาดน้ำกระเด็นใส่เงี้ยน้ำสาดใส่เนี่ยถือว่าทำได้เลยนะผมถ้าเกิดว่าสูงกว่านี้ก็คือจะเป็นพวกการฉีดน้ำการเป็นที่เป็น water jet ฉีดใส่ตรงๆอะไรเงี้ยตัวนี้จะยังไม่ได้ แต่ว่าน้ำฝนน้ำสาดเนี่ยตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับทีนี้มาดูการใช้งานจริงแล้วก็ภาพที่ได้จากกล้อง Leica SL3 กันนะครับก่อนจะไปดูคุณภาพไฟล์เรามาดูเรื่องการ โฟกัสก่อนดีกว่า เพราะว่าอันนี้เนี่ยได้ระบบโฟกัสใหม่ก็คือเป็น Face and Contrast Detect เนาะก็ระวังว่าโฟกัสมันจะดีขึ้นกว่าตัว SL2 แล้วก็ SL2S นะครับนี่เรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือผมให้น้องโอเนี่ยเดินเข้ามาหากล้อง จริงๆ อันนี้ยากหน่อยนะ เพราะว่านางแบบใส่หมวกด้วยนะผมประมาณนี้ ทีนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยผมถ่ายมา 20 ภาพ ไม่ได้เข้าทั้ง 20 ภาพนะ แต่ว่าอย่างนี้ครับก็คือผมถ่ายมา 20 ภาพเนี่ยก็คือกดรัวเลย ปรับไปที่ 4 เฟรม per sec ก็รัวเลยตึ๊ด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 ให้แบบเดินเข้ามาเรื่อยไม่ถึงกับวิ่งนะ คือเดินเข้ามาความเร็วปกตินะครับถ่ายทั้งหมด
หนึ่งสองสาม
20 ภาพนะเข้าทั้งหมดเลยเนี่ย 13 ภาพนะผมก็คือเข้าตาแบบ
เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย โอเค
เป๊ะๆ13 ภาพ มีหลุดนิดหน่อยประมาณ 3 ภาพ แล้วก็มีอีก 4 ภาพนะครับที่หลุดไปเลย ซึ่งส่วนมากเนี่ยภาพที่หลุดเนี่ยจะอยู่ตอนที่แบบเดินเข้ามาใกล้ๆกับกล้องมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในเซตนี้เนี่ยผมถ่ายด้วยเลนส์ Sigma 50 f 1.2 แล้วก็เปิดที่ 1.2 เลย เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้อาจจะโหดไปหน่อยสำหรับการ test auto focus นะ แต่ว่าถือว่าทำได้ดีไหม ถือได้ว่าทำได้ดีนะผม ถ้าเกิดว่า 20 ภาพเข้าไปเป๊ะเลย 13 ภาพเนี่ยผมถือว่าหวังผลได้แล้ว แล้วก็ภาพที่หลุดเนี่ยมักจะเป็นภาพที่เข้ามาใกล้กล้องมากๆด้วยแล้วเช่นกันนะครับที่มาดูอย่างอื่นกันบ้างครับผมเนี่ยเรื่องไฟล์เรื่องสีการ contrast detail ต่างๆของกล้องทำได้ดีอยู่แล้วเซนเซอร์ดีมากๆ 60 ล้านพิกเซล แล้วก็มี Dynamic Range ที่สูงมากๆด้วยนะผมก็คือสามารถดึง highlight shadow ได้เยอะมากตามปกติเลย แล้วก็ไฟล์เนี่ยถือว่าโอเคก็คือได้เซนเซอร์ 60 ล้านตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกันกับ M11 แล้วก็ Q3 เพราะฉะนั้นก็เซนเซอร์ไม่ต้องห่วงครับดีครับไฟล์สวย สีก็คือได้โทน Leica เลย แต่ว่าภาพเซตนี้นี่ก็คือผมปรับเป็นไฟล์ RAW นะ แล้วก็มาทำสีต่อเองนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายสงกรานต์นะ ผมใช้เลนส์ Sigma 24 f 1.4 การโฟกัสก็ถือว่าทำได้โอเคครับผม ยังไม่จับได้แบบว่าเป๊ะๆเหมือนกล้องค่ายอาจจะเป็นค่ายโซนี่หรืออย่างเงี้ยอาจจะทำไม่ได้ดีถึงขั้นนั้นนะผม แต่ว่าระดับนี้แล้วถือว่าใช้งานได้แล้วผมหวังผลได้นะครับ ประมาณนี้เลย ที่มาดูตรงนี้นิดนึงครับผม พอผมเปลี่ยนเป็นเลนส์ tele เข้ามาหน่อยก็คือเป็นเลนส์ระยะ 85 f 1.4 ของ Sigma นะก็คือการทำงานถือว่าโอเคครับผมจับตาเข้าตาถ่ายกดแล้วแม่นเข้าตาคมเป๊ะเลยที่ f กว้างสุดด้วยนะครับนี่มีจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยแล้วมีแบบอยู่หลาย ๆ หน้าเนี่ยในเฟรมเดียวกันเนี่ยกล้องครับมันจะเลือกหน้าให้เราไม่ค่อยถูกเท่าไหร่บางทีก็จะเลือก random หน้าให้อาจจะคนนั้นคนนี้ ซึ่งบางทีแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่เราอยากจะถ่ายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายเนี่ยนิ้วโป้งมือขวาของเราผมมันต้องอยู่ที่จอยสติ๊กหรือว่าอยู่ที่จอตลอดเวลาเลย เพื่อเลือกหน้าคนที่เราต้องการจะถ่าย แล้วก็แตะถ่ายแตะถ่ายแตะถ่ายหรือว่าเลื่อนถ่ายเลื่อนถ่ายเลื่อนถ่ายเงี้ยถือว่าทำงานได้โอเคผมสามารถหวังผลได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถเดาใจผมได้ อย่างเช่นว่ากล้องบางค่ายครับผมเวลาที่ผมยกกล้องขึ้นมาผมต้องการถ่ายคนนี้ผมเบี่ยงกล้องไปทางนี้นิดนึงแล้ว auto focus มันจะตามมาแล้วก็กด half press แล้วก็ถ่ายผมต้องการเปลี่ยนคนเลื่อนมาปิ๊ดนึงแล้วก็ half press แล้วก็ถ่ายแต่ว่าอย่างนี้ผมบางทีเลื่อนไปเลื่อนมาตาผมหรือว่าตัวจุดโฟกัสเนี่ยมันไม่ตามไปที่คนที่เราต้องการจะถ่ายจริงๆเพราะฉะนั้นนิ้วโป้งเราเนี่ยจะต้องไปอยู่ที่จอยสติ๊กด้านหลังเกือบจะตลอดเวลาเลยเพื่อเลือกตำแหน่งโฟกัสนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราปรับกล้องครับผมบางทีมันจะมีโหมด AFC แล้วก็โหมด IAF ใช่ไหมในบางสถานการณ์ครับมันทำงานได้เหมือนกันอย่าง IAF เนี่ยบางทีมันจะเลือกให้ผมได้ดีกว่าเหมือนเดาใจผมได้แม่นกว่า AFC ก็อาจจะเลือก random มากกว่าอะไรต้องลองไปเล่นดูนะอันนี้ก็คือระบบ auto focus ต้องบอกเลยว่ามันยังสามารถพัฒนา ได้อีกนะผมถ้าเกิดว่ามันทำได้มากกว่านี้มันจะดีมากๆนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วใช้งานได้ผมวางคนได้แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำแต่ว่ามันจะมีบางอาการที่เรายังไม่คุ้นชินอยู่หน่อยนะครับภาพไหนที่เราโฟกัสเข้าแล้วผมก็คือความคมเนี่ยพอมันเข้าแล้วก็คือวางคนความคมอะไรอย่างนี้ใช้ได้เลยอย่างภาพเซตนี้จริงๆแล้วผมถ่ายผ่านฟิลเตอร์ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ผมก็คือความคมการโฟกัสอะไรเงี้ยถือว่าโอเคอาจจะมีบางภาพในเซตนี้ที่เบลอเพราะว่าการสั่นไหวของกล้องเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแดดนะแล้วก็อาจจะฟุ้งเพราะว่าฟิลเตอร์หน้าเลนส์บ้างครับผมแต่เรื่องการโฟกัสเนี่ยถือว่าโอเคเลยผมแม่นยำใช้ได้นะครับ โอเคมากๆครับผมอันนี้ผมก็ติดแฟลชยิงนะครับ โอเคแล้วผมสำหรับการจับจังหวะจับ moment อะไรเงี้ยถือว่าทำได้ดีครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูราคาแล้วก็มาสรุปเรื่องความน่าใช้ของเจ้ากล้อง SL3 ในปี 2025 กันนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยมันออกมาแล้ว 1 ปี เรื่องราคาและความน่าใช้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่ามันโอเคไหมสำหรับปีนี้นะครับก็ราคาตัวนี้เนี่ยมันเปิดตัวมาที่ 265,000 บาทนะครับผมก็คือราคาแน่นอนครับไม่ถูกเลยจริงๆแต่ว่าในราคากล้องที่เป็น flagship ของแต่ละค่ายนะครับผมราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ 200,000 ขึ้นไปตัวนี้ก็คือจะใกล้เคียงกับกล้องพวกนั้นนะครับทีนี้ตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว 1 ปี SL3 ออกมาแล้ว SL3S ออกมาแล้ว ตัวนี้เนี่ยราคาก็คือ drop ลงมาแล้วผมไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์หรือว่าที่ร้านอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้นะว่าราคาตอนนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วตัวนี้อาจจะต้องทำการบ้านกันนิดนึงแล้วก็อาจจะมีมือ 2 ที่ราคาไม่ถึง 200,000 แล้วด้วยเช่นกัน ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมน่าใช้สำหรับคนที่ต้องการถ่ายภาพนิ่ง และต้องการความละเอียดไฟล์ที่สูงที่สุดเท่าที่ Leica จะให้ได้ก็คือแนะนำตัวนี้ผม Leica SL3 นะผมแน่นอนครับมันจะมีตัว Leica M11 แล้วก็ Q3 อยู่ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดต้องการ auto focus ที่ดีที่สุดของ Leica เนี่ยตัวนี้ก็คือถือว่าที่สุดแล้วนะผมถัดมาคือ SL3S ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะเน้นไปทางวิดีโอมากกว่า และยังได้ไฟล์ภาพแค่ 24 ล้านพิกเซลนะครับผมเพราะสำหรับภาพนิ่งตัวนี้ผมถือว่าโอเคมากๆ ก็สำหรับใครที่ใช้กล้อง Leica SL หรือว่ามีประสบการณ์การใช้งาน Leica SL หรือว่ามีตัวนี้อยู่หรือเล็งตัวนี้ไว้ก็สามารถมาพิมพ์บอกไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ผมรีวิวกล้องรุ่นไหนเลนส์ตัวไหนเนี่ยก็พิมพ์ไว้ได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดมีโอกาสหามารีวิวผมก็จะพยายามรีวิวให้นะครับจบแล้วครับผมก็เดี๋ยวไปดูรูปที่ได้จากกล้องตัวนี้กันเลยนะครับ